อยากให้แบบลองพูดถึงจุดที่เริ่มต้นมาทำแบรนด์กระเป๋าหน่อยว่าเฮ้ยมันยากมันง่ายแค่ไหนแล้วแบบ
เป็นข้อดีในเชิงของเราสามารถคิดและทำได้โดยที่ไม่มีคนข้างบน <laughs> มาบอกว่าฉันว่ามันไม่ work หรอก เราว่ายากสุดคือวันที่ launch product ทุกครั้งที่มี collection ใหม่ ไม่รู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไง ใครไม่โอเคคืน ขาดทุนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเสียชื่อ
ถ้าเราเปรียบเทียบ YouTube Channel ของเราเป็นธุรกิจอะเราไม่มีทางรีวิวปลอมเว้ยทุกคนติดตามเราเพราะว่าเรารีวิวแบบตามความรู้สึกของเราจริงๆคือแม้ว่าคุณจะทำงานประจำหรือคุณจะทำธุรกิจมันก็เจอปัญหาทั้งนั้น
เออ ใช่ อืมอืมอืม เราทำกระเป๋ามันก็เราเสียน้ำตาไปเยอะนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะคลิปนี้นะคะอย่างที่เห็นเลยนะคะเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะมีบี่บี๊ค่ะให้บี่บี๊แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะก็บี่บี๊จากช่อง bebe doang นะคะแล้วก็วันนี้จะมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแบบทำธุรกิจใด่ๆอืม
ใช คือจะบอกว่าคนดูช่องเราอ่ะส่วนมากอยู่ในวัยทำงานแล้วก็จริงๆหลายคนชอบเรื่องแบบการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบการหารายได้เสริมเป็นอีก
อืม อืม
topic หนึ่งที่เป็น hot topic ของช่องเรามากเลยก็
อืม
คลิปนี้นะคะเราก็จะชวนบี่บี๊มาคุยกันเรื่องการทำธุรกิจของตัวเองว่าเริ่มต้นได้ยังไงแล้วก็คนที่แบบไม่มีทุนเริ่มต้นได้ไหมควรที่จะเริ่มตรงไหนได้บ้างมีเครื่องมืออะไรที่แบบน่าใช้บ้างค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
อืม เย่
งั้นเดี๋ยวเรามาปู background กันก่อนนะว่าแบบบี่บี๊เคยทำอะไรมาคือจริงๆเราว่าส่วนตัวทุกคนน่าจะรู้
อืม อืม
background เราอยู่แล้วว่าเราทำงานที่บ้านมาเป็นหลักแล้วก็มีทำธุรกิจแบบเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ว่าคลิปนี้เราว่าเราอยากจะโฟกัสในประสบการณ์ของบี่บี๊ว่าแบบบี่บี๊เคยทำธุรกิจอะไรมาบ้างคือเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ให้เริ่มก่อนแล้วกันว่าเคยทำงานประจำไหมหรือว่าทำธุรกิจของตัวเองมา
อืม ได้ เออ เคยทำงานประจำจบมาก็คือเรียกว่าไงมันก็เป็น feel แบบทุกคนหางานประจำใช่ปะ
อืม
เราก็ต้องไปหางานประจำบ้างอะไรเงี้ยก็ไปหางานประจำตอนนั้นที่ทำได้เป็นดูแบบพวก
อืม
product แล้วก็ดูแบบ marketing เบาๆแต่เด็กจบใหม่อ่ะก็ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นคือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะจบ
อืมอืมอืม
product design
อืม
ที่สถาปัตย์ลาดกระบังก็ marketing ก็เหมือนเป็นเพ้อฝันนิดนึงว่าตัวเองทำได้อะ <laughs> แต่ก็ไปทำอยู่9เดือนแล้วพ่อป่วยก็เลยแบบบอกเขาว่าเดี๋ยวจบโปรเจกต์เนี้ย
อื ม อืมอืม อืม
quit นะเพราะว่าจะกลับมาช่วยที่บ้าน
แสดงว่าที่บ้านก็ทำธุรกิจอยู่แล้วแต่เราก็ยังเลือกที่จะออกไปหาประสบการณ์นอกบ้าน
ใช่ ใช่ ไม่อยากทำงานกับพ่อแม่ค่ะ
<laughs> อุ๊ยเรื่องนี้ก็เป็นอีก topic หนึ่งนะ
เออทำได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีข้อเสียมากกว่าข้อด
ข้อจำกัดด้วย
ีใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็คือกลับมาช่วยที่บ้าน
ใช่
แล้วจุดเริ่มต้นที่เริ่มหันมาทำกิจการของตัวเองคือยัง
ทำแบรนด์ ทำแบรนด์ อุ๊ยเรื่องมันยาวเลยนะ <laughs> โอเคอะ
ได้ได้
ก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะเริ่มขายของของตัวเองที่แบบ
อืม
ดีไซน์เองอะไรเงี้ยตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม
ตอนเรียนปตรีเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ตังค์เพิ่มอ่ะใดๆคือมันก็
อืมอืมเราอยากจะใช้เงินแบบไม่รู้สึกผิดใช่ป่ะอืม
ใช่ คือแม่เป็นคนให้เงินพอดีมากพอดีแบบ
อืม
ก็คือกินข้าวก็คือต้องกินอย่างประหยัดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะใช้แบบสบายๆเราก็ควรแบบมีรายได้เสริมใดๆตอนนั้นก็เลยเริ่มขายสมุดก่อน
อืมอืม อืม อ๋อ
ทุน 2,000 บาท
คือ2,000 บาท อย่างนี้ก็คือเราเรียนไปด้วยทำไปด้วยแล้วเราเริ่มหาแบบซัพพลายเออร์หรือว่าเราคือมันเป็น
ใช่
product ที่ทำเองเลยไหมหรือว่าเราไปซื้อแบบซื้อมาขายไป
ทำเองเลย เป็นแบบว่าเราดีไซน์แล้วเราก็โทรไปหาโรงพิมพ์บอกว่าเออพี่หนูอยากผลิตสมุดเพราะว่าเราก็แบบมีแบบในใจเราเนาะว่าเอ้ยตลาดมันไม่ตอบโจทย์ คือเราชอบสเก็ตไง
อืม อืม
แต่สมุดส่วนมากมันจะเป็นแบบมีเส้นอะ
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นสมุดสเก็ตใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องแบบทำเองแล้วส่วนมากสมุดสเก็ตจะเป็นปกดำไม่สวย
อ
แต่เราอยากได้แบบน่ารัก
ืม อืมอืม
มันมีช่องว่างอยู่ เราก็เลยไปหาโรงพิมพ์แถวมหาลัย
แสดงว่ามันเป็นสินค้าที่เราเองนั่นแหละเป็นลูกค้าถูกไหมอ๋ออย่างนี้ก็คือเป็นธุรกิจแรกแล้วหลังจากนั้นมีการทำไมเราถึงแบบมีวิวัฒนาการในการแบบหันมาทำกระเป๋า
ใช่ใช่ใช่ ก็ มาเป็นกระเป๋า ก็คือหลังจากนั้นก็ขายมาอีกหลายอย่างมากทำเสื้อทำ soft case
อืม
แล้วก็ทำจิวเวลรี่แล้วพอเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งรู้สึกว่ามันต้องมีแบบว่าอีกสินค้าที่ทำเงินได้ต่อชิ้นมันมากกว่าที่เราเคยขาย
อืม อืมอืมอืม อืม
บวกกับรู้สึกว่ากระเป๋า mini bag อะแต่ก่อนอะคนเราชอบใช้เป๋าตังค์ใบใหญ่ๆค่ะที่มันใส่บัตรเยอะๆอะ
อืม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 
แต่ mini bag ถ้าอยากใช้อะมันยัดไม่ลง
อืมอืม
นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าแล้วทำไมไม่ทำ mini bag ที่ใส่ใบใหญ่ได้
mini bag ที่ใส่กระเป๋าตังค์ใบใหญ่ได้
ตังใบใหญ่ได้มันก็จะเหมือนแบบใหญ่ขึ้นกว่า mini bag จิ๋วอะอีกจิตเดียว แต่แบบ
อย่างแล้วอย่างเงี้ยเราก็คือเอาทุนจากธุรกิจเดิมมาทำ
ใช่ใช่ใช่ก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆ
คืออยากกลับไปถึงแบบจุดเริ่มต้นก่อนเพราะว่าเราว่าคนที่ดูคลิปนี้หลายๆคนอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นคนที่เหมือนตอนนี้ก็อาจจะทำงานประจำอยู่หรือว่าเพิ่งเรียนจบแล้วกำลังรู้สึกว่าแบบฉันอยากที่จะเริ่มอะไรเป็นของตัวเองแต่ว่ายังรู้สึกสับสนนะว่าแบบเฮ้ยฉันไม่มีเงินเก็บเลยฉันจะเริ่มจากตรงไหนแล้วฉันไม่มีประสบการณ์ทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม ยังไงดีเออ เออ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 
เราว่าการที่จะเริ่มต้นธุรกิจอ่ะมันใช้พลังงานหลายอย่างนะคือ
มาก
กำลังใจแล้วก็ทุนทรัพย์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอยากให้แบบบีลองพูดถึงจุดที่เริ่มต้นมาทำแบรนด์กระเป๋าหน่อยว่าเฮ้ยมันยากมันง่ายแค่ไหนแล้วแบบข้อดีมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ข้อดีมีอะไรบ้าง เอาจุดเริ่มต้นก่อน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือ
อืม
เหมือนเรารู้สึกว่า product ในตลาดมันไม่ตอบโจทย์เรา
อืม
ก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นคนบ้าพลัง หมายถึงว่าชอบอะไร
บ้าพลังจริง
<laughs> หมายถึงว่าชอบอะไรที่มันแบบ challenging
อืม
แล้วตอนนั้นด้วยความที่แบบเราทำงานขายของ แล้วเราก็รับออกแบบโลโก้ด้วยตอนเรียน
อืมทำทุกอย่าง
ก็เหมือน ทำทุกอย่างจ้างได้นะคะ <laughs> เออเราก็คือก็เลยยิงยาวมาเรื่อยๆก็มันก็เลยมีตังเก็บ
<laughs> อืม
และไอ้ตังเก็บก้อนเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็พอได้นะถ้ามันจะเริ่มอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าทำกระเป๋าทีนึงอะทุนมันแบบ
อืมอืม อื ม ใช่ใช่อืมอืมอืม
เป็นแสนอยู่อะไรเงี้ย ก็เอาไปตอนไปคุยกับโรงงานคือเขาก็บอกว่าวัน200,000กว่า
คือการทำธุรกิจอะมันต้องมีแบบ minimum order ถูกปะของกระเป๋านี่คือกี่ใบอะ
ใช่ใช่ใช่ร้อย
100 ใบ
แล้วตอนนั้นเป็นบ้าฉันจะไม่ทำหนัง
อืม
PU จะทำหนังแท
อืมต้องหนังแท้เท่านั้นอืม
้ เออเป็นแบบ ไม่ได้ไปเหยียดเขาทำไมก่อนเข้าใจว่าเออ
เออ เออเออเออ
มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าต้องใช้เงินก้อน
อืม
เราถามว่าทำไมเริ่มก็อย่างที่บอกก็คือเราได้ออกแบบของให้คนใช้มันก็เราชอบเห็นสิ่งที่เราออกแบบออกมาเป็นแบบ
อืม อยู่ในชีวิตจริงเออเออ
เออแบบว่าจับต้องได้มันก็เลยเริ่มแล้วก็อีกอย่างก็คือต่อยอดเพราะว่ารวยก็ดีอะเนาะ
อืม
<laughs> เออเออ
อืม อืมอืม
ประมาณนั้น
ใช่จริงๆเราว่า inspiration ของหลายๆคนในการมาทำธุรกิจของตัวเองอะก็คือเราอยากที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นถูกปะ
อืม อืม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 
แล้วเราว่ารายได้จากธุรกิจที่เราทำเองอะมันเป็นอะไรที่เรา control ได้100%เลยเว้ยว่าเราจะใส่แบบพลังเข้าไปเยอะเท่าไหร่เหมือนถ้าเราทำงานประจำใช่ปะคือข้อดีของงานประจำก็มีแต่ว่าคือข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือรายได้มันค่อนข้างจำกัดคือ OT
ใช่ ใช่ใช่ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เราก็คงทำได้ระดับหนึ่งอะเนาะแต่ว่าเราว่ากำแพงมันก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่า
ใช่ ถูกถูก
สำหรับธุรกิจเองอะเรารู้สึกว่าหนึ่งในข้อดีก็คือเราใส่พลังในการแบบโปรโมทเข้าไปเท่าไหร่หรือว่าพัฒนา
อืมอืมอืม
product เข้าไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า marketing เข้าไปเท่าไหร่มันจะเห็นผลใช่
มันต้องมีผลใช่ข้อดีเมื่อกี้ที่มนถามสำหรับเราคือเรารู้สึกว่ามันมีความ flexible ในเวลา
อืมจริง
คือเราสามารถบริหารจัดการเวลาได้คือบางทีอะเข้าห้องน้ำก็คิดงานได้
อืม อืม
หรือว่าวันว่างๆเราเดินไปเราเห็นอะไร
อื ม
inspire เราก็ take note จดไว้
อืมอืม
แล้วก็อาจจะเอามาดูว่าเอ้ยฟังก์ชันเนี้ยเราใส่เพิ่มลงไปในสินค้าเราได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นข้อดีในเชิงของการที่เราสามารถคิดและทำได้โดยที่ไม่มีคนข้างบน
อืม
<laughs> มาบอกว่า
อ่าอ่า
ฉันว่ามันไม่ work หรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะอ่าฮะก็คือไม่มีใครมาตีกรอบเราเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเราเอง
ใช่ ใช่
อย่างที่บีบีพูดเมื่อกี้ว่าข้อดีของการทำธุรกิจของตัวเองคือเราเหมือนเราเป็นเจ้านายตัวเองเราสามารถกำหนดเวลา
อืมอืม อืม
สามารถกำหนดแบบว่าพลังงานที่เราใส่เข้าไปในธุรกิจเราได้แต่เราว่าอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในข้อเสียเหมือนกันถ้าเราบริหารมันไม่ดีเพราะว่ามันจะกัดกินเวลาส่วนตัวเราแบบเยอะมากถูกปะ
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เอาถ้างั้นอยากให้บีบีลองแชร์เกี่ยวกับความแบบ
แชร์
challenge ท้าทายที่ตลอดที่ทำธุรกิจมารู้สึกว่าตั้งแต่ทำธุรกิจที่เป็น planner อะ
อืม อืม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 
จนมาถึงธุรกิจที่เป็นกระเป๋าอะ
อืมอืม
มี challenge อะไรที่เราเคยเจอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังเราท้อจัง
เราว่ายากสุดคือวันที่ launch product หมายถึงว่า
อืมหมายถึงล็อตแรกเลยไหมหรือว่า
ทุกครั้งที่มีคอลเลกชันใหม่ มันจะไม่รู้ว่าแบบ
อืม
feedback จะเป็นยังไง แล้วก็แบบ
อืม
input ที่เราใส่เข้าไปแบบคนที่เขาเป็นลูกค้าจะชอบไหม
อืม
อันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือในเชิงของ production คือเคยครั้งหนึ่งเรา launch product ไปแล้ว แล้วก็ mock up อ่ะ
อืม
มันก็ถูกทำมาด้วยหนังที่ปอกเปลือกมันเป็นหนังแท้ตอนนั้น มันมีระยะการปอกอ่ะเออมีความละเอียดว่าถ้าปอกเท่านี้เอาไปใส่ตรงนี้ได้เพราะมันจะไม่หนาไป
อืม อืม
ปรากฏช่างมีความคิดสร้างสรรค์ ปอกเพิ่ม
ปรับโอ้อื
<laughs> แล้วทีเนี้ยอันนั้นอ่ะมันต้องเป็นที่เหมือนแบบรับตัวเกี่ยวหูกระเป๋าอะต้องรับน้ำหนักอ่ะ
ม ขาด
เออแล้วเราก็เลยแบบอ้าวทำไงอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่เราอะทำที่เกี่ยวไว้สองที่หมายถึงว่าเป็นดีไซน์
อื
ที่มันเกี่ยวได้สองจุดก็เลยต้องทำเหมือน
ม
educate วิดีโออะส่งไปให้ลูกค้า
อ๋อแล้วอย่างนี้เราแก้ปัญหาได้ไหมหรือว่ายังไงอะ
เออ ก็ ก็ล็อตนั้นก็คือต้อง educate คนให้เยอะที่สุดว่าเกี่ยวได้เฉพาะจุดที่รับน้ำหนักได้
อื
อีกจุดอะเป็นเกี่ยวแบบ
ม
decoration ได้ เพราะมันยากมากที่จะไป
อืมอืมอืม
เรียกทุกอย่างคืนมา
อืมอืม
แล้วก็คือตอนที่เป็น
อย่างนี้เรามีการปรับราคาหรือยังไงไหม
บางอันเราก็เหมือนเก็บเอาไม่ขาย <laughs>
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้แต่แบบอันที่ลูกค้ามีการใช้หรืออะไรไปแล้ว หรือใครไม่โอเคคืนก็คืนเหมือนแบบขาดทุนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเสียชื่อ
อืม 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 ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับการทำธุรกิจของตัวเองแล้วว่ามันคือ
เออ
branding ด้วยนะ branding แล้วก็คือมันไม่ใช่แค่
ใช่ใช่
branding สวยหรือไม่สวยนะแต่ว่าความไว้ใจที่ลูก่ค้ามีให้กับแบรนด์แล้วว่าอันเนี้ยสำคัญเหมือนที่บีบีพูดเลยก็คือเหมือนอย่างถ้าเราเปรียบเทียบ YouTube Channel ของเราเป็นธุรกิจอะ
เออ ใช อืมอืมอืม เออ อืมอืมอืม
คือเราไม่มีทางรีวิวปลอมเว้ยเพราะว่าอันเนี้ยคือการสร้างความไว้ใจให้กับ subscriber ทุกค่นติดตามเราเพราะว่าเรารีวิวแบบตามความรู้สึกของเราจริงๆอันไหนดีเราก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี
เออ เสียชื่อเออใช อืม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 
เหมือนเราเห็นแบบบางคนอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบอึดอัดที่จะต้องพูดบางอย่างที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อย่างเราค่อนข้างที่จะ communicate กับสปอนเซอร์ไปเลยว่าอันนี้คือขอบเขตในการพูด
เออเออ อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ product แล้วเราชอบเราก็ขายตามนั้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบเราเป็นความไว้ใจ
อืมอืม จริงใจเนาะเออ
คือ subscriber เราเขาไว้ใจที่จะมาดูช่องเราที่จะเชื่อเรา
อืมอืมอืม
ฉะนั้นอ่ะ อันเนี้ยก็เป็น branding ของเราว่าเราจะแบบสร้างความน่าเชื่อถือได้ยังไง
อืม ใช่ใช่ ทำธุรกิจสำหรับเราก็เหมือนกันก็คือถ้ามีปัญหาเราก็ดูแลเต็มที่
อืม
บางคนบอกไม่ happy เราก็บอกว่าโอเคก็งั้นเดี๋ยวเราดูแลค่าส่งคืนให้
อืม
เอาใบใหม่ให้
อืม
ไปกลับเขาไม่เสียเอากลับมา
อ่าฮะ
แล้วเราก็ส่งใบใหม่ไปให้ใช่ใช่
แล้วก็ absorb ไป จริงๆแล้วว่าหลายๆคนที่กลัวเกี่ยวกับการทำธุรกิจอะคือกลัวว่าจะเจอปัญหาแต่สิ่งที่เราเรียนรู้ในตลอดชีวิตการทำงานมา
อืม อืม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  มีปัญหาตลอด <laughs> เออ
ใช่ แล้วปัญหาคือสิ่งที่ธรรมชาติมาก
อืมอืม
คือแม้ว่าคุณจะทำงานประจำหรือคุณจะทำธุรกิจมันก็เจอปัญหาทั้งนั้น แล้วก็ปัญหามีไว้แก้
อืมอืม อืมอืม
อันนี้คือ motto ที่เราแบบเราเพิ่งมารู้ตอนเราแบบทำงานมาได้สักแป๊บนึงเราก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนที่กลัวปัญหามาก
เออเออเออ เออ
แบบถ้าเจอแบบลูกค้าจะ complain อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะแบบไม่อยากเจอ ไม่อยากจะแก้ไม่อยากอะไร
เออเออเออ
รู้สึกกลัว แต่ว่าพอเราทำงานมาได้ระดับหนึ่งแล้วรู้สึกว่ายิ่งเราแก้ปัญหาให้คนได้เยอะเท่าไหร่ อันนั้นคือเงินทั้งนั้นนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เออ
การที่เขาให้เงินเราก็คือเรา provide ไม่ service ก็ product ที่ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นเออใช่
ใช่แก้ปัญหาให้เขาโอเค เราก็ฟังถึงข้อดีของการทำธุรกิจของตัวเองไปแล้วนะอยากให้บีบีแชร์อีกด้านหนึ่งว่าแบบความบ้ง
อืมอืม อืม
ความยาก แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้แบบเก็บเกี่ยวมาตลอดการทำแบบธุรกิจของตัวเองมีอะไรบ้าง
โอเคแยกเป็นสองส่วนสิ่งที่คิดว่าเป็นสายที่ทำไม่รอดละกันกับอีกอย่างก็คือถ้าทำแล้วรอดเจอความยากอะไรบ้างอันแรกเราทำธุรกิจอาหาร
อืม
<laughs> ไม่ควรทำ
อืมอืม
คือมันว่องมากคือตอนนั้นอะมันจะมีงาน Art Street ที่คณะใช่ไหมก็จะเป็นงานที่แบบทุกคนมาแบบเฮฮากลางคืนมีขายงานแบบงานทำมือมีขายอาหารแล้วเราอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนก็อาจจะหิวทำขนมปังปิ้งดีกว่าก็เลยซื้อมาไอ้ขนมปังแบบปอนอะซื้อมาอย่างเยอะอะประมาณว่า3วันขายรวยอะคือกะรวยเลยนะ
อืมอืม
อันนี้คือทำก่อนทำสมุดอีกนะกะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยได้เงินปึกเออ
อื ม มาแล้ว วัยรุ่นแบบวัยรุ่น
ใจร้อนใจร้อน เนยก็มาเป็นแบบเนยแบบไม่ใช่ก้อนนะ
ขนมปังกะแบบอายุน้อยร้อยล้านเลยทีเดียว
เออใช่ แล้วคือไม่ฝึกทำ
อืมหน้างานเอาสดๆ
เออกะว่าเออไม่ยากหรอกทำกินเองก็ทำมาแล้ว
อืม อืมอืมแล้วเป็นไง
บ้ง <laughs> ไม่มีใครซื้อเลยเพราะว่าเราไม่ศึกษาว่างานนั้นอ่ะเขาเน้นกินเบียร์
อืม อ๋อก็คือคนอาจจะแบบเน้นแบบกับแก้มแอลกอฮอล์
เออ ใช่ ยำขายดีขนมปังปิ้งเอามาทำไมก่อน
อ๋อ อืมโอ้โหอย่างนั้นก็ขาดทุนเลยป้างานนั้นหรือว่าพอ
ก็ขาดทุนขาดทุนก็ขายไม่ได้ก็คือพอเพื่อนจะซื้อก็แบบเอาไปเถอะ <laughs> เออรู้สึกผิดแบบกินไปเถอะอะไรอย่างงี้
อืม เออ รู้สึกผิด เอออีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากแชร์เหมือนกันก็คือประสบการณ์การทำเนี่ยเกี่ยวกับอาหารแล้วรู้สึกว่าคนที่เคยทำงานแบบ
อืม เออ
service มาหรือคนที่เคยขายเป็นแบบ
อืมอืมอืม
product ที่มันไม่หมดอายุอะ
อืม เออ
ถ้าเกิดมาทำกับอาหารเราว่ามันเป็นอะไรที่ challenging มากเพราะว่าหนึ่งเลยคืออาหารมันมีอายุแบบค่อนข้างสั้นแล้วก็ไหนจะเรื่องการเก็บเรื่องการขนย้าย
ยากมากอืม ใช่ อืมอืมอืม
บางทีอาจจะต้องแบบใช้ขนส่งเย็นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราว่าคนที่ทำ
ยาก
product ที่เป็นอาหารได้นี่คือเก่งมากนะคือแล้วคือเขาต้องวางระบบแบบดีมากจริงๆคืออย่างเราอะเราเคยทำเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบหลายๆรสอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ อืม อืม
ซึ่งเป็น product ที่แบบเฮ้ยเราภูมิใจมากเรารู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆแต่แบบเรารู้สึกเลยว่าแบบมาหนึ่งคือ
<laughs>
margin มันบางมาก
อืม อืมอืมผิดพลาดนิดนึงก็คือหมดหาย
ใช่ใช่แล้วก็ไหนเราจะแบบ marketing อีกแบบส่งให้อินฟลูเอนเซอร์นู่นนี่นั่นเราจะต้องยิง
อืมอืม
ad อีกเพราะว่าแบรนด์เรายังไม่เป็นที่รู้จักเราเพิ่งเริ่มทำ
อืม หลายอย่าง
ฉะนั้นอะกว่าเราจะแบบหาช่องทางนู่นนี่นั่นได้คือแบบอ้าวกำไรหายหมดแล้วจริงๆสำหรับคนที่แบบสนใจอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่เป็นธุรกิจแรกอะไรเงี้ยถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะแต่ว่าอย่าลืมคิดถึง
อืม อืม
factor ทั้งหมดหรือว่าแบบต้นทุนทั้งหมดที่เราจะต้องมีเนาะไม่ใช่แค่ต้นทุนอาหารอย่างเดียว
ใช่เวลา
ต้นทุนแรงเราด้วยเวลาแล้วก็ต้นทุนในการแบบการตลาดอีก
เออ ขนส่ง อันนี้เยอะอืม
จริงหรือไม่ก็ต้องคิดถึงช่องทาง distribution ต่างๆ ว่าถ้าเราไม่ได้ขายเองอย่างเดียว ถ้าเกิดเราขายออนไลน์ส่วนมากต้องยิง
อืม
ad ถูกไหมเพราะเรายังไม่เป็นที่รู้จัก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ขายออนไลน์ จะขายตามช่องทางแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ modern trade นู่นนี่นั่น
Modern Trade มันมีแบบว่าขั้นต่ำซึ่งใหญ่มากอาจจะแพงกว่ากระเป๋าอีกนะ
ใช่ ประมาณนั้นคือ
เออ
มันเราว่าทุกธุรกิจมันมี challenge ของมันแหละแต่เพียงแต่ว่าเราอะต้องคิดให้มันรอบคอบเนาะการเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ว่าเราว่าสำหรับคนที่กำลังสนใจมาทำธุรกิจแรกของตัวเองอะไรเงี้ยเราว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
service base ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่าต้นทุนต่ำ
ใช่ เพราะว่าไม่มีสินค้าที่ต้องสต็อกไม่ต้องใช้พื้นที่
ใช่
ใช้ตัวเรากับการ training สมมติถ้าขยายแล้วเราต้อง train คนอันนี้ได้แต่เราไม่เก่ง train คนก็ ขายสินค้าต่อไป
เราว่าเรื่องคนมันเป็นเรื่องที่แบบต้องค่อยๆเรียนรู้เนาะเหมือนอย่างเราอะเราก็เมื่อก่อนทำงานประจำเหมือนกันก่อนที่จะมาทำงานที่บ้านก็คือทำงานประจำแล้วมีโอกาสที่ได้โปรโมทเราก็จะได้มีดูแลคนในทีมฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราได้เริ่มได้ศึกษามาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็พอมาทำงานที่บ้านก็กลายเป็นว่ามีลูกน้องแบบเยอะขึ้นอีก
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
มันทำให้เราแบบได้เรียนรู้การ manage มาตั้งแต่ตอนนั้นมันก็เลยพอเรามาทำ
อืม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 
YouTube เราก็เอา skill พวกนั้นอะมาใช้ได้ด้วย
มาใช้อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทำอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่ช่องบีบีนะคะเกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะว่าแบบ
ใช่ Q&A
ใช่ทำ YouTube เนี่ยคือแบบ
ล้วงลึกเลยละกัน
คือทำยังไง รายได้เป็นยังไงพอกินข้าวไหมนะคะ ใครที่อยากจะไปดูนะ
เออ
ต้องตามไปที่ช่องบีบีนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ
เออ ข้างใต้ไปตามด้วยนะ
<laughs> ก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากให้บีบีแบบแนะนำคนที่กำลังแบบเฮ้ยมีไฟและอยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองบีบีอยากแนะนำอะไรเขาบ้าง
อืม แนะนำเหรอเป็น3ข้อแล้วกันก็คือ1ให้เริ่มจากสิ่งที่เรารู้สึกหลงใหลและชอบจริงๆมี passion เพราะว่ามันยังไงอะเราทำกระเป๋ามันก็เราเสียน้ำตาไปเยอะนะ
มี passion
<laughs> หมายถึงว่ากับแบรนด์ Eztra เองเพราะว่าตอนนี้ก็เข้ามาน่าจะเกือบปีที่7แล้ว
โอ
เออ <laughs> ใช่มันก็มีล้มลุกคลุกคลานระหว่างทางไม่ได้ขาดทุนแต่ว่ามีเรื่องที่เราจะต้องแก้ปัญหาใหญ่หรือว่ามีเรื่อง
้ อืม
challenge ที่เราต้องดิวด้วยเยอะ
อืมอืม อืม
เออก็
แต่เราว่ามันก็น่าจะแบบเราก็ได้เติบโตไปพร้อมธุรกิจด้วย
ถูกถูก
อืม
ข้อ2ให้เลือกถ้าเป็นสินค้าละกันถ้าอยากจะขายให้เลือกที่ตัวเราเองรู้สึกว่ามี need หรือ want แต่ตลาดไม่มีอันไหนตอบโจทย์เลยก็อาจจะคิดยากนิดนึงแต่ว่าอย่างตอนที่เราทำกระเป๋ายกตัวอย่างจะได้เห็นภาพคือเรารู้สึกว่ากระเป๋าคอมพิวเตอร์กระเป๋าแล็ปท็อปแล้วกัน
อืม อืมอืม
มันไม่ค่อยมีอันที่ดูมินิมอลหรือว่าถ้าเป็นแฟชั่นก็จะเป็นแบบสายบางๆอะ
อืม
แบบใส่ของหนักแล้วขาดใช่แต่ถ้าเป็นแบบใส่แล้วทนทานก็จะเป็นแมนแมนเป็นเป๊ๆ
ใช้แล้วไม่ functional อ่า ใช่ดูแบบออฟฟิศออฟฟิศอ่า
<laughs> เป็นแบบ backpack เป็นแบบ
อืม
ใส่เนิร์ด
อืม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 
แบบเหมือนแบบเออเข้าใจใช่ไหมหมดเออเป็นแบบว่ามันก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราทำตรงนี้มันก็ดูน่าจะตอบโจทย์คนที่อาจจะอยากถือสวยๆ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่า อืมมีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับเรา
แต่ยังอยากใช่แต่ยังอยากได้ organizer ที่เอ้ยใส่คอมได้ใส่แก้วน้ำที่แบบบางทีเราไปกินกาแฟเราก็ยังไม่อยากทิ้งใช่ไหมก็เสียบในกระเป๋าได้แล้วก็มีช่องใส่
อื มอืม
charger เหมือนเราให้ฟังก์ชันที่แบบมันมากับ
อืม ครบ
aesthetic หรือความงามกับการใช้งานที่มันตลาดยังไม่มี
อืม อืมอืม
เงี้ยมันก็ทำให้เราขายได้ก็อาจจะลองคิดดูว่ามีสินค้าอะไรแบบนี้ในชีวิตไหมแต่ว่าเราคิดว่าสินค้าผลิตเองอาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม
แต่เราเจอคู่แข่งน้อยกว่า
อืม
ในเชิงว่าซื้อมาขายไปสมมติว่าอีกเจ้าดำราคาเราไปสู้กันเรื่องราคาละ
อื มใช่อืมอืม
เออมันก็จะลำบาก
จริงนะอันนี้จริงเลยคือคนที่ซื้อมาขายไปมันอาจจะแบบทำขายได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องลงแรงอะไรมากเออจริงๆล็อตแรกๆอาจจะทำอย่างนั้นก่อนก็ได้แล้วก็อาจจะต้องมองหาช่องทางขยายอะไรเงี้ยมาทำเป็นของตัวเองถ้ามีดีไซน์ของตัวเองฉะนั้นมันมีแบบ
อืม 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 ใช่ใช่
differentiation factor สูงที่เราแบบแตกต่างแน่นอนทั้งดีไซน์ทั้ง
ใช่ใช่
branding ต่างๆแล้วถ้าเกิดแบบขยายใหญ่ไปอีกเผลอๆก็จะสามารถลดต้นทุนได้อีกด้วยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็คุมราคาได้เพราะว่าไม่ต้องไปแข่งว่าเอ้ยเหมือนกันเลยทำไมขายคนละราคาจริงๆเราอาจจะได้มาต้นทุนสูงกว่าอีกเจ้าก็ได้
อืม อืม อ่า
ไม่มีใครรู้ข้อ3ก็คือเรื่องอย่ารอพร้อม
อืมอันนี้ดีมาก
เพราะว่ามันไม่มีทางพร้อมหรอกคือวันแรกที่เริ่มอะที่บอกว่าไปโรงงานแล้วเขาบอกว่าต้องให้ใช้ตังค์ประมาณเกือบ200,000ใช่ปะ
เออเออเออ อืมอืม
นี่ก็แบบดูในบัญชี <laughs> มีอยู่แสนกว่า
อื
แต่บอกพี่เขาว่าผลิตค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบเป็นคนบ้าคนหนึ่งอะเออแล้วเรา
เดี๋ยวฉันไปหาทางเอาทีหลัง
ใช่แต่ไม่แนะนำให้ไปเป็นหนี้นะเออ
เออเออ
แต่ว่าเราอะคำนวณในใจแล้วว่าเรามี product อะไรและต้องขายกี่ชิ้นเพื่อจะเอามา
ฉันหาทัน อ่าอ่า
complete แบบ
อืมอืม
payment ตรงนี้
อืม
คือมัดจำมันเหมือนแบบขอแค่ครึ่งครึ่งหนึ่งก่อน
อ่า
เราก็ตอนนั้นตะบี้ตะบันเลยขายทุกอย่างแล้วขายหมวกไหมพรมขายทุกอย่างที่แบบที่ขายได้
อืม อืมอืม
แต่ตอนเป็นดีไซน์ตัวเองหมดนะ เพื่อจะเอาเงินแล้วก็เอาไปจ่ายเขาก่อนรับของสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันนั้นรอจนกว่าจะได้เงินครบ200,000อะไม่มีทางได้ทำเพราะมันก็เราก็จะแบบเลื่อนไปเรื่อยๆ
อืม อืม อื ม อืม เลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้จริงมากเลยเพราะว่าเรามีเพื่อนที่ทำธุรกิจหลายๆคนอะที่รู้สึกว่าตอนทำคือแบบกลัวมาก
เออ อืมอืม กลัวเราก็กลัว
เอ
<laughs> แต่เป็นคนบ้าที่กลัว
อ จริงๆแล้วว่ามันคือทั้งสองอย่างนะหนึ่งก็คือแบบความกล้าที่เราจะแบบเริ่มต้นอะไรสักอย่างแล้วก็สองก็คือการ
อืม
planning ที่จะทำให้ข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นน้อยที่สุดเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
เราว่าธุรกิจแรกอะไม่มีใครที่ทำแล้วแบบฉันไม่เจอปัญหาเลยอยู่ดีๆก็แบบเงินหล่นทับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ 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 ถ้าเงินมาง่ายส่วนมากจะไปง่ายด้วยเรารู้สึกว่าพอมันมีเงินน้อยอ่ะเราต้องใช้สติปัญญาเยอะเพราะว่าเหมือนมันต้องเอาทุกอย่างให้มันได้ทุกเม็ดแล้วแบบเราใช้การจัดการหรืออะไรมาลดต้นทุนเอาใช่ใช่ประมาณนี้
อืม อ่า อ่า อืม อืม ดีมากเลยก็วันนี้ขอบคุณบีบีที่มาแชร์นะคะ
ค่ะยินดีมากก็ทุกคนสู้ๆเริ่มเลย
เออ ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้MonaMaison ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บา
ย
ย
โอเค